สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาต่อกันกับ ALevel นะครับในบทที่ 4 แล้วนะครับ ก็คือเป็นบทเมตริกนะครับในข้อที่ 9 เนาะซึ่ง จริงๆแล้วถ้าเป็นใน 9 สามัญเดิมนะ เมตริกเนี่ยเป็นบทที่แอบน่ากลัวก็คือมันจะออกอยู่ 2 แบบครับ แบบแรกก็คือแบบ ค่อนข้างจะตรงไปตรงมาก็คือเป็นการคำนวณนะครับแต่อีกแบบนึงอ่ะเป็นแบบที่น่ากลัวคือเป็นแบบ เรียกว่าไงอ่ะเป็นแบบพิจารณาครับก็คือพิจารณาโดยนิยามเป็นนิยามที่แบบว่าเขาไม่ให้เมตริกเรามาเลยคืออย่างข้อ9เนี่ยคือเขาให้เมตริกมาเนี่ยเห็นไหมให้เมตริก A มาถึงมันจะติดตัวแปร x นะครับแล้วก็ให้ b มาก็คือติดตัวแปร x เพราะว่าโจทย์ต้องการหา x ใช่ปะ แต่ว่าอีกแบบนึงอ่ะคือไม่ให้พวกนี้มาครับแล้วก็ถามเป็นนิยามอ่ะซึ่งอันนั้นอ่ะยากครับแปลว่าเราต้องแม่นและเรามันไม่ใช่การคำนวณอ่ะมันเป็นการแบบต้องแม่นทฤษฎีอ่ะซึ่งแบบนั้นอ่ะยากแต่ว่าข้อนี้มันเลยถือว่าไม่ได้ยากมากพี่ก็เลยเอามาสอนเป็นบทที่4เลยนะครับเอามาเฉลยเป็นบทที่4เพราะว่า มันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับ เมตริกเนี่ยจริงๆ ผิวเผิน หลายคนจะมองว่ามันเป็นบทที่ยาก แต่อย่างที่พี่บอกครับว่ายากอ่ะมันจะยากแค่ part ข้อสอบที่มันเป็นส่วนของการพิสูจน์สูตรเยอะๆนะครับแบบหมายถึงว่าต้องแม่นนิยามว่าแบบ ถ้ามันถามแบบนี้ว่าใช่หรือไม่เนี่ยเราต้องแม่นพอสมควรว่ามันทำแบบนี้ได้นะมันเลยถูกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่แม่นตรงนั้นอ่ะมันก็จะพังครับแต่ถ้าเป็น part คำนวณอ่ะพี่ไม่ค่อยห่วงเพราะว่า เมทริกเนี่ยมันจะคล้ายๆ expo log แหละในบทที่แล้วอ่ะก็คือ แต่ว่าดีกว่าตรงที่ สูตรมันน้อยกว่าครับ สูตรมันน้อยกว่าแล้ว ไม่ว่าจะเป็น ถ้าพี่ไล่ให้ฟังนะอันนี้พี่ไล่ให้ฟังคร่าวๆครับก็คือมันจะมีการบวกลบคูณหารบวกลบคูณเมทริกใช่ปะแล้วมันก็จะมีการหา det 2คูณ2 3คูณ3มากกว่า3คูณ3แล้วก็มีหา minor cofactor determinant มีหา inverse อะไรพวกนี้หรือมี row operation หรือว่าเป็นกฎของ Cramer อะไรพวกนี้ ซึ่งไอ้ที่พี่พูดมาทั้งหมดนะครับมันจะมีวิธีทำของมัน แล้ววิธีทำแต่ละอย่างอ่ะมันก็จะมี1วิธี คือความยากเดียวของเมทริกคือน้องจะคำนวณเลขผิดเพราะว่าเมทริกมันมีเลขหลายตัวน้องต้องแบบคูณไขว้เอ่ยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งความยากของเมทริกอ่ะมันคือตรงนั้นครับว่าเราจะดูเลขถูกหรือเปล่านะครับ แต่ว่าด้วยถ้าเกิดน้องเป็นน้องแม่นพวกนั้นนะเอาจริงโดยรวมอ่ะมันวิธีทำมันค่อนข้างจะตายตัวแต่ว่าพี่เอามาไว้บทที่4เพราะว่า ถ้าเทียบกันพี่ก็ยังว่า expo log มันง่ายกว่าอยู่แต่ว่าเมทริกอ่ะเมทริกมันเสี่ยงหลงตัวเลขแค่นั้นเองนะครับ อ่ะทีนี้มาดูครับ เหมือนเดิมเนาะโจทย์เขาถามหา x ใช่ไหมครับ เราต้องโฟกัสสิ่งที่โจทย์ให้มาก่อน ก็คือโจทย์ให้ a กับ b มา ซึ่ง a กับ b เป็นเมทริกซ์อันนี้เขาเรียกว่า2คูณ2ครับ ก็คือแนวนอนมี 2 อัน แล้วก็มีแนวตั้ง 2 อัน แบบนี้เราเรียกว่า2คูณ2นะครับ ทีเนี้ยแต่ละอันมันติด x ทั้งคู่เนาะ เพราะฉะนั้นมันยังไม่ใช่ประเด็นที่เราจะทำ เพราะเราไม่รู้ว่าเงื่อนไขที่จะให้ทำมันคืออะไรนะครับ เพราะฉะนั้นไอสิ่งที่มันจะได้ใช้อ่ะก็คือตรงนี้นี่แหละ ก็คือ det b เดี๋ยวพี่เขียน ขยายให้ดีๆครับ มันคือ det b กำลังลบ1 a เท่ากับลบ6ซึ่งไอ b กำลังลบ1อ่ะมันคือ b inverse ก็คือส่วนกลับของ b นะครับ ซึ่งอันนี้นะมันมีวิธีทำ2แบบครับ คือน้องจะเอาเมทริก b กับเมทริก b inverse กับเมทริก a คูณกันก่อน ก็ได้ นะครับ แล้วค่อยมาหา det แล้วก็จับมันเท่ากับลบ6แต่ว่ามันเป็นวิธีที่พี่ไม่แนะนำครับ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าอย่างที่พี่บอกอ่ะใครเข้าใจ ใครแค่จำได้กับเข้าใจอ่ะมันไม่เหมือนกันครับ ถ้าน้องจำได้เฉยๆ น้องทำเป็นน้องจะรู้ว่ามันคือ b inverse แล้วน้องก็จะเอา b ไปทำ inverse ก่อน ก็คือมันจะมีวิธีที่ทำให้ b เฉยๆเนี่ยกลายเป็น b inverse ก่อน ก็คือมันจะเป็นเมทริกซ์คนละก้อนเลยนะ แต่ว่ามันจะเป็น2คูณ2เหมือนเดิม มันเป็นส่วนกลับของ b นะครับ แล้วน้องค่อยเอามาคูณ a แล้วค่อยมาหา det ซึ่งเห็นไหมว่าขั้นตอนคืออ่ะ1แล้ว แล้วน้องเอาไปคูณกับ a 2 แล้ว แล้วก็เอามาหา det อีก 3 เห็นไหม เราต้องมาแก้อีก 4 มันซ้ำซ้อนเกินไปครับ แต่ถ้าเกิดว่าน้องจำสมบัติของ det ได้ครับ น้องจะรู้ว่าไอ้ตัวนี้ครับ ถ้าเกิดว่าข้างในมันคูณกัน น้องสามารถแยกเป็น det b inverse คูณกับ det a ได้นะครับอ่ะพี่ใส่เป็นเครื่องหมายวงเล็บชนกันดีกว่า จะได้ไม่งง เท่ากับ 6 ทีเนี้ยdet a อ่ะเราหาได้เลยครับ ซึ่ง det a หายังไงใช่ปะก็ det a ครับ เรามี x มีลบ1มี 0 แล้วก็มี 3 อย่างนี้ใช่ปะวิธีหา det ทำแบบนี้ครับ ถ้ามันเป็นเมทริกซ์2คูณ2อ่ะ มันจะง่ายครับ ก็คือคูณลงลบด้วยคูณขึ้นครับ คูณลงก็คือ x คูณ 3 เป็น 3x ครับ ส่วนคูณขึ้นเนี่ย มันได้ 0 คูณลบ1อ่ะ มันคือ 0 เพราะฉะนั้นคูณลง ลบด้วยคูณขึ้น มันก็เลยได้ออกมาเป็น 3x เฉยๆ จบ ทีเนี้ย det b inverse น้องที่ จำไม่ได้อะน้องก็จะเอา b เป็น inverse ก่อนแล้วค่อยมาหา det ใช่ปะแต่ถ้าน้องจำสมบัติได้ครับ det b inverse เนี่ยมันมีค่าเท่ากับ 1 ส่วนด้วย det b ครับ เพราะว่ามันคือส่วนกลับส่วนกลับมันก็คือเศษส่วนนั่นเองนะครับ แปลว่าถ้าน้องรู้ det b น้องก็แค่อยากได้ det b inverse อ่ะก็คือ 1 ส่วน det b ไง แค่นั้นเลย เพราะฉะนั้นจุดประสงค์ของเราก็คือหา det b ธรรมดาครับ ซึ่ง det b เนี่ย b ของเรามันคือลบ2 0 แล้วก็ x กับ 1 ซึ่งคูณลงครับมันได้ลบ2คูณขึ้นบังเอิญครับ x คูณ0อ่ะมันได้ 0 ดังนั้นเราจะได้ว่า det b เฉยๆเนี่ยเท่ากับลบ2ครับ ดังนั้นไอ้ det b inverse เนี่ยมันก็เลยเท่ากับ 1 ส่วนลบ2นั่นเองนะครับ น้องก็จะได้เอามาแทนในตัวนี้ เป็นลบ1ส่วน2นะครับ แล้วก็เท่ากับ6ทีนี้ครับ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยมันก็ มันแล้วแต่จะทำอ่ะ จริงๆ อย่างอันเนี้ยน้องจะหา x ใช่ปะ น้องเริ่มจาก 2 ตัวเนี้ย หรือจะมองเป็นลบ2ก็ได้ครับ มันหารอยู่ น้องย้ายไปคูณครับ มันก็จะเป็น 6 คูณด้วยลบ2แบบนี้ แล้ว 3 เนี่ยมันคูณอยู่น้องก็ย้ายไปหารครับ มันก็จะหารด้วย 3 แบบนี้ ซึ่งเนี่ยข้อนี้จริงๆจบแล้วนะ เนี่ยจบแล้วเนี่ย อีกบรรทัดเดียวก็จบไอตรงที่พี่ลบอะถ้าเกิดใครไม่ทันก็กดพอสแล้วก็จดก่อนนะครับ เนาะเราเรียนเป็นคลิปนะครับ เราไม่ได้เรียนในห้องเรียน <laughs> เราสามารถกดพอสได้เนาะ เนี่ยอันนี้ครับ มันก็จะได้คำตอบสุดท้ายแหละ ก็คือว่า3 1เป็น3ครับ3 2เป็น6แล้วก็2คูณกับลบ2เป็นลบ4นะครับ เดี๋ยว <laughs> พี่ว่าแล้วทำไมคำตอบมันแปลกๆแน่ลืม มันเป็นลบ6นะครับ มันเป็นลบ6เห็นปะเนี่ย พี่ลืมไปมันเป็นลบ6เพราะฉะนั้น6อ่ะหาร3อ่ะมันได้2ครับ แต่มันติดลบลบ2คูณลบ2มันได้ออกมาเป็น4นะครับอันนี้โทษทีนะครับ อ่ะพี่เชื่อว่าเดี๋ยวมันจะมีคนเม้นแหละว่าแบบพี่มันได้4ไม่ใช่ลบ4เนี่ยบางครั้งอ่ะน้องดูคลิปให้จบก่อนนิดนึงนะครับ <laughs> จริงๆ คือบางครั้งอ่ะคลิปเก่าๆอ่ะมันจะมีอะไรแบบนี้เยอะอยู่อ่ะคือแบบว่าบางทีพี่ก็คำนวณผิดมันจะมีอยู่คลิปที่พี่คำนวณผิดแล้วผิดแล้วผิดเลยอ่ะยันจบคลิปแล้วพี่ไม่รู้ตัวอันนี้ก็ขอโทษด้วยแต่ว่า บางคลิปอะคือพี่รู้ว่าผิดอย่างข้อเนี้ยแล้วพี่มาแก้แบบตอนท้ายแล้วอย่างเงี้ยน้องก็อย่าเพิ่งรีบท้วงขนาดนั้นนะครับ <laughs> ดูให้จบก่อน ถ้าสมมุติว่าดูจบแล้วพี่ลืมจริงอย่างเงี้ยก็ค่อยเม้นเตือนพี่หน่อยแล้วกันนะครับจริงๆจริงๆถามว่าเม้นเตือนแล้วแบบมันไปแก้ในคลิปได้ไหมมันก็แก้ไม่ได้หรอกแต่อย่างน้อยก็มีคนลงมาอ่านคอมเมนต์อย่างเงี้ยก็จะเห็นว่าพิมพ์ผิดตรงนี้นะอะไรเงี้ยเขียนผิดตรงนี้เขาก็จะได้เข้าใจเนาะก็ดีแล้วนะครับก็เตือนกันแต่ว่าย้ำนะครับว่าดูให้จบก่อนแล้วถ้ามันลืมจริงหรือว่าผิดจริงก็พิมพ์เม้นเอาไว้เตือนเพื่อนคนอื่นด้วยแล้วกันนะครับถือว่าช่วยๆกันเนาะมันก็ผิดพลาดกันได้นะครับมนุษย์ <laughs> เห็นไหมก็เมทริกข้อนี้ถือว่าง่ายคืออย่างที่พี่บอกอะครับพี่บอกตั้งแต่ part แรกแล้วเนาะว่า ภาพรวมเนี่ยมันคล้ายๆ9สามัญก็คือใน30ข้อมันก็จะมีข้อที่ไม่ยากมากพอทำได้ซึ่งเนี่ยที่ผ่านมาจนถึงข้อนี้ยิ่ง Expo Log กับ เมทริกเนี่ยอันนี้เมทริกข้อนี้ถือว่าง่ายเลยครับถือว่าง่ายและใจดีด้วยเพราะว่าแค่ถอดสมบัติของเดต บรรทัดเดียวตรงเนี้ยแล้วก็ที่เหลือมันแค่การแก้สมการเพื่อหา x อย่างเดียวที่มันจะผิดก็คือเหมือนที่พี่ทำเมื่อกี้ก็คือพี่ลืมเครื่องหมายลบอะ พี่เลยได้-4แล้วมันอันตรายนะน้องคือเห็นไหมมันมี choice ที่ตอบ-4อ่ะแล้วถ้าพี่เผลอไปกาข้อ1ก็คือซวยเลยนะแต่จริงๆมันตอบ4นะครับตอบข้อ4เนาะอันนี้ก็ระวังไว้ด้วยก็จริงๆ ก็จะว่าแถก็ได้ครับก็คือแบบเนี้ยก็เห็นตัวอย่างแล้วแหละว่า เห็นไหมว่าบางครั้งอ่ะเขามี choice หลอก เผื่อเราคำนวณผิดเผื่อเราลืมเครื่องหมายเนาะเพราะว่าปกติเวลาโจทย์ตั้งอ่ะมันไม่ชอบตั้งแบบติดลบแบบนี้หรอกมันชอบตั้งให้เป็นบวกใช่ไหมล่ะ แต่อันเนี้ยเขาติดลบตรงๆมาแบบเนี้ยบางทีเห็นไหมเวลาเราทำคือน้องนึกภาพดูอันนี้แค่ข้อเดียวนะแต่ว่าในห้องสอบจริงอ่ะถ้าเราทำหลายๆข้อเรียงติดกันอ่ะ มันเบลอได้อ่ะแล้วมันจะลืมอะไรพวกนี้แหละ อะไรพวกเนี้ยมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆมากหลายคนอ่ะไปติวมาหรืออ่านหนังสือมาอย่างดีซ้อมทำโจทย์มาอย่างดีอ่ะ คือทำได้ทุกข้อเลยนะขั้นตอนทุกอย่างเป๊ะหมดเลยอ่ะแต่สุดท้ายมาพลาดอ่ะไอ้จุดที่พลาดบ่อยๆที่สุดก็คือเครื่องหมายบวกเครื่องหมายลบนี่แหละครับ ระวังไว้ด้วยเนาะเพราะว่าพี่ก็พลาดได้เห็นในข้อนี้แหละ <laughs> โอเคก็ข้อนี้ก็มี เมทริกมีข้อเดียวเลยครับสำหรับข้อสอบชุดนี้นะครับก็ จริงๆถือว่าดีแหละดีกว่า Expo Log นะครับ Expo Log อะมีข้อเดียวเสียดายนะครับแต่ว่าเมทริกมีข้อเดียวแล้วไม่ยากแบบนี้ดีแล้วนะครับถ้ามีมากกว่านี้แล้วยากก็ชิบหายอยู่นะครับ ยังไงก็ถ้าชอบแล้วก็เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยเนาะใครยังไม่กด sub กด sub ด้วยนะครับพี่อยากไปถึงแสน sub ไวๆแล้วนะครับ ทำมาตั้งกี่ปีแล้วเนี่ย6ปี 6 <laughs> ปี7ปีแล้วมั้ง ยังไม่ถึงแสนเลยช่วยๆกันหน่อยนะ แล้วก็ใครที่สนใจคอร์สออนไลน์นะครับใครที่อ่านเองไม่ไหวหรืออ่านเองไม่ทันอยากได้แบบมีคนชี้แนะนะครับ ก็ ติดต่อมาได้ที่ Facebook Fan Page RK Cast TutoR นะครับ ชื่อเดียวกับช่องเลยนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นคอร์สวิดีโอ หรือว่าถ้าเกิดใครเรียนวิดีโอแล้วรู้สึกว่าแบบไม่ถนัดอยากแบบตัว อยากเรียนแบบส่วนตัวออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย ก็ติดต่อมาได้เหมือนกันครับ ก็ค่อยคุยรายละเอียดกันใน Facebook Fan Page แล้วกันเนาะ ไงก็ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่กับคลิปหน้าว่าจะเป็นบทอะไรนะครับ ไงก็กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ